สีลัง ทานังเม ปาริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง สีลัง ทานังเม ปาริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง สีลัง ทานังเม ปาริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ตักบาตรพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วจากบ่วงมาร ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน่นเทิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโต โลมิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอันธปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ ภาหุงสหัสสมภิเนมิตสาบุทันตังเรียมเมขลังอุติตังโหลตเสนมารังทานาทิธรรมวิตินาชิตวามุนินโท
ตันเตสะ
สามวันตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมปิโยจิตสาปรันติงโครัมปนารวกมา กมทานตยา
คังขัน
ติสุทันตมิตินาชิตวามุนินโทตันเตสสามวันตุเตชยมังคารานินา กิลิงขสวลังอติมันตภูตังทาวากิจากรรมสเนวสุทารุนันตังเมตัมบุเสกวิตินาชิตวามุนินโทตันเตสสามวันตุเตชยมังคลานิโอเคตการกรรมติ ตสุธารุนันตังภาวันติโยชนะปะทังปุริมารวันตังเอ สังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตสสาภวันตุเตชยมังคลานิกาตวานัก ธรรมุทลังอิวคัมปินิยาจินจายโททวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิตินาชินวามุนินโทตันเตสสาภวันตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวะทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปเทปัจฉลิโตชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคารา นันโทปนันทปุชคังวิพุทังมเหเทงบุต
เตระเท
ลัมปุญจเกนันตมาปยันโตอิโทปเทสมิตินาชิตวามุนินโท
ตันเต
สสามวันตุเตชยมังคารานิโทคาหเทติปุจเกนะสุธาตหาทังพระมังวิสุทธิสุติเมติปกาพิธาน ญาณากเทนวิตินาชิตวามุนินโท ตันเตสสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมัง
คาราอา
ระกานาโยวาจโนตินาติเนสรเตมตันเท
ตวา
นะเนกวิมิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคัมมยนโรสปัญโย มหาการุณิโก โทหิตายสัพพปานินางโพเรตวาบารมีสัพ
พาปัต
โตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวัญเชนะโหตุ
เต
ชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักขยานังนันทิวันตโน
เอวัง
ตวังวิจโยโหหิจยานสุจยมังคะเลอภลาชิตา
ปัน
ลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง คัมปะโตปโมตติสุนากาตังสุมั
งคาลัง
สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยน พระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังวัฏกินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานลพันตันเท ปทากิเน ทานะปารามีสัมปันโนทานะอุปปารามีสัมปันโนทานะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสีราปา รามีสัมปันโนสีราอุปปารามีสัมปันโนสีราปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบก ขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนคขมมะปารามีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารามีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญญาปารามีสัมปันโนปัญญาอุปปารามีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิริยาปารามีสัมปันโนวิริยาอุปปารามีสัมปันโนวิริยาปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
ขันติ
ปารามีสัมปันโนขันติอุปปารามีสัมปันโนขันติปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัจจาปารามีสัมปันโนสัจจาอุปปารามีสัมปันโนสัจจาปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอธิฐานะปารามีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารามี สัมปันโนอธิฐานาปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเมตตาบารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารามีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารามีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาทัสสะปารามีสัมปันโนทัสสะอุปปารามีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพุทธังสรณังคัจฉา มิ นะมามิหังภวตุสัพพมังคารังรัก
ขันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเป็นจ้ะ
ไม่เป็นไรเราเตรียมให้ก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมานิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมอำเภอดงหลวงนะครับนี้ เด้อทำบุญใส่บาตรนะครับ ได้ยินหลวงพี่จักริดนะครับหลวงพี่แดดนะครับบอกว่าเป็นญาติของ นะครับท่านนะครับมาจากโน้นนะครับบ้านจิกดูนะครับมาประกอบกิจการที่นี่นะครับจนร่ำรวย ก็เลยกราบอาราธนานะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับทางวัดบ้านเก่าบ่อและก็พระเดชพระคุณ หลวงพ่อนะครับ วัดพระ ธาตุพนมนะครับเมตตา มาร่วมงานนะครับนี่เมตตานะครับนี่ญาติโยมกำลังใส่บาตรนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ตอนแรกนึกว่าคนไม่เยอะนะครับแต่พอมาใส่บาตรนี่นะครับค่อย เห็นเป็นจำนวนมากนะครับนี่ เด้อนะครับเป็นบุญพิเศษนะครับ เพิ่งจะเคยมาอำเภอดงหลวงเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับนี่ <laughs> นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับญาติโยมเคยไปถวายเสียงนะครับเสียงสารพันนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบอนะครับได้บันทึกเสียงไว้นะครับบันทึกภาพไว้นะครับ วันนี้ก็เลยตามมานะครับ ถ่ายภาพของคุณโยมนะครับ ตอนลงรถมาโยมบอกว่ากลัวจะไม่มานะครับ ก็ไม่เคยมานะครับออกมาตั้งแต่โน้นนะครับตีสี่นะครับเดินทางออกมาจากวัดบ้านเก่าบอนะครับ มาถึงนี่ประมาณเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงตรงนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมที่กำลังใส่บาตรนะครับ เป็นภาพแห่งบุญแห่งกุศลนะครับญาติโยมตั้งอกตั้งใจนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ ขอโทษขออภัยที่จำชื่อ นะครับเจ้าภาพท่านไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็เห็นหน้าอยู่โน่นนะครับนี่กำลัง อยู่ฝั่งโน้นนะครับ เด้อโยมยังเหลือเยอะอยู่นะครับ สงสัยเป็นสองสามร้อยอยู่นะครับวันนี้นะครับเพราะว่าใส่บาตร เกือบยี่สิบนาทีแล้วนะครับนี่ เด้อเป็นบุญพิเศษนะครับนี่ <laughs> อำเภอดงหลวงนะครับ กับผมอาตมาภาพก็เพิ่งมา ศาสนกิจครั้งแรกนะครับนี่ ห้วยเจ้าภาพเพิ่นซื้อว่าจังไดก็คือโยมพอ มานี่กันนะเจ้าภาพเพิ่นซื้อว่าจังไดก็เจ้าภาพเพิ่นหือ นะครับถามข้อมูลตรง
รัศมีพลหารครับ
คุณพ่อรัศมีพลหาร
ครับผม
กับไผเมียปันบานนี่
นางนิยมพลหาร
นางนิยมพลหารกับคุณพ่อรัศมีพลหารนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับนี่เด้อพร้อมด้วยญาติพี่น้อง
พ่อเพิ่นคุณพ่อดำรง
เอาพ่อดำรงนี่เป็นพ่อของคุณพ่อรัศมี
ครับผม
โอ้ยสาธุนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่คุณพ่อนะครับยังหนุ่มๆอยู่นะครับเนี่ย
มีพลหาร
เด้อ ผู้นี้ชื่อว่าไหนวันนี้
นี่เป็นหลาน
อันนี้คุณลุงผมคุณลุงผม
เป็นลุงตี
พ่อประไมทองบุญ
คุณลุงประไม
พ่อประไมทองบุญ
อยู่จังหวัดอุดร
เจ้าโอ้มาแต่ไก่คักเนาะ
บุญคุณแม่จารุวรรณทองบุญ
คุณพ่อคุณแม่จารุวรรณทองบุญ
แม่
โอ้ยสาธุ
อำเภอเมืองอุดรธานี
โอ้ อันผู้ใดมาจากอันบันจิกดูบ้านนี้
ที่ดูมา
มานำกันจะค้นบ้านนี้
ที่ดูมากันพ่อคุณพ่อกวีวิริยพันธ์
คุณพ่อกวีวิริยพันธ์
ผมแม่บังออนวิริยพันธ์
แม่เวียงออนวิริยพันธ์
แม่บังออนวิริยพันธ์
แม่บังออนวิริยพันธ์เนาะ
มาจากเรื่องนกทาก็คุณร้านพลเฟอร์นิเจอร์
ร้านพลเฟอร์นิเจอร์มาจากเลิงนกทา
พลเฟอร์นิเจอร์และแม่สวีวัน
สงสัยจะ
ดวง
ยื่นไมค์ให้พูดแล้วนะครับเนี่ย เด้อนะครับนี่นะครับเจ้าภาพใหญ่นะครับสาธุอนุโมทนาเด้อคอยกิจการเจริญเจริญก้าวหน้าร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเด้อเงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงถ้าซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ <laughs> นะครับโยมยังเยอะอยู่นะครับนี่ใส่บาตรนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับคงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
กราบนมัสการ
นะครับ
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระธรรมวชิระโสพล
นะครับโยมยังเยอะอยู่นะครับนี่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
เจ้าคณะ ภาคสิบนะครับ
วัดพระธาตุพนมนะครับ
เถระที่เคารพอย่าง
กับผมอาตมาภาพก็
วันนี้เป็นวันสำคัญ
เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ อ่านไม่เหมาะไม่ควรประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อแต่อยากเก็บภาพไว้นะครับ ญาติโยมที่มีกุศลศรัทธานะครับตั้งอกตั้งใจมาทำบุญนะครับนี่
อุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ยังเยอะอยู่นะครับตอนแรกก็นึกว่าโยมไม่มากนะครับแต่พอ
และคณะสงฆ์
ถ่ายวิดีโอเกือบห้าสิบหกนาทีแล้วนะครับนี่ โยมมาใส่บาตรก็ยังเยอะอยู่นะครับ
ที่มาร่วมทำบุญ แล้วก็ถือโอกาส ทำบุญ
สาธุอนุโมทนา
ส่งท้ายปีเก่า
อย่าลืมมองมาตั้งกล้องเด้อนี่เด้อ
ธันวาคม
นะครับขออนุญาตบันทึกภาพประวัติศาสตร์นะครับ
ทางนี้ด้วยนะครับ
โยมนะครับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาปรารถนาบุญนะครับก็เลยกราบอาราธนา พระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อวัดพระธาตุพนมนะครับ
อาวุโสที่อำเภอ
ที่ปรึกษานะครับเจ้าคณะภาคสิบนะครับ
อำเภอธาตุพนม
และก็พระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรนะครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดบ้านเขาบอพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ
เจริญ
เด้อ
จังหวัด
ถือว่าเป็นบุญพิเศษนะครับ
อุดรธานี
นี่นะครับคณะสารพันนะครับลูกพระธาตุ
ของเรานี่ด้วย
สารพันลูกพระธาตุเนาะ
ขอขอบพระคุณไว้
ลูกพระธาตุพนมนะครับนี่นะครับเคยไปถวายเสียงที่วัดบ้านเก่าโบวันนี้จะได้ฟังเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้บันทึกเสียงไว้นะครับนี่
อยู่นะครับเพราะหลายๆท่านก็มาร่วมงานก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้เช่นเดียวกันนะครับ
นะครับยังเยอะอยู่นะครับ
ระหว่าง ที่
เป็นบุญพิเศษนะครับญาติโยมทางบ้านนะครับผู้ได้เห็นภาพก็อนุโมทนานะครับแม้เราไม่ได้มา ทำบุญด้วยตัวเองนะครับแต่ว่า
ทางเจ้าภาพเองก็มีโอกาสได้ต้อนรับญาติมิตรพี่น้องทั้งหลายที่มาร่วมงาน
เราอนุโมทนานะครับสาธุขอให้ข้าพเจ้ามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลที่ญาติโยม
ในวันนี้นะครับหลายๆท่านด้วยกันนะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยนามถึงก็ดี
ได้กระทำในคราวครั้งนี้นะครับแม้จะไม่ได้ทำด้วยตัวเองนะครับแต่ว่า
นะ ที่เอ่ยนามถึงส่วนนี้ ต้องขอขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ทำจิตทำใจของตัวเองให้อนุโมทนาชื่นชมยินดีนะครับ
ไม่ว่า ท่านผู้จัดการร้านสอเจริญเฟอร์นิเจอร์จากจังหวัดสุรินทร์และผู้จัดการร้านรุ่งเรือง
ขอให้ข้าพเจ้ามีส่วนแห่งบุญด้วยนะครับ ก็จะได้บุญพิเศษนะครับ
เฟอร์นิเจอร์เจ๊หนึ่งจากจังหวัดขอนแก่นและผู้จัดการกิจร้านเกียรติชัยเฟอร์นิเจอร์ ครับ ปาอูนะครับผู้จัดการร้านอรไทยเฟอร์นิเจอร์ ปลาปาก ผู้จัดการร้านบอนบอยเฟอร์นิเจอร์และผู้จัดการร้านตระกูลพันธ์เฟอร์นิเจอร์คุณพ่อกวีวิทยาพันธ์ผู้จัดการร้านสมบัติเฟอร์นิเจอร์เจ๊หอยจากจังหวัดสุรินทร์ ผู้จัดการร้านไทยอุดรคุณประไมทองบุญ ท่านผู้จัดการเสือน้อยเฟอร์นิเจอร์ คุณสมพรพลหารผู้จัดการร้านเกรียงไกรเฟอร์นิเจอร์อำเภอปลาปากนครพนมนะครับท่านผู้จัดการร้านจารุพงศ์ จารุพลเฟอร์นิเจอร์อำเภอนาแก ท่านผู้จัดการร้าน พลเฟอร์นิเจอร์อำเภอเลิงนกทา และคุณแม่วาดนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดผู้จัดการร้านขาวการช่างอำเภอธาตุพนม ผู้จัดการร้านสุ สุวิทย์รุ่งเรืองเฟอร์นิเจอร์จังหวัดกาฬสินธุ์ผู้จัดการร้านธรรมวิทย์นะ ผู้ผลิตที่นอนสมาร์ทกรุงจากกรุงเทพมหานครและก็ท่านปลัด ท่านผู้จัดการร้านจิมหงวนเฟอร์นิเจอร์จาก จากจังหวัดบุรีรัมย์ก็มาไกลเลยนะครับและก็ท่านปลัดสุพจน์ผิวดำนะครับ ปลัดอาวุโสอำเภอดงหลวงและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพในวันนี้ ที่มาร่วมงาน
เสร็จแล้วนะครับนี่โยมใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่ไม่เอ่ยนามถึงตรงนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ
เด้อขอตัดเป็น
ถ้าหากว่าการต้อนรับขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้เช่นเดียวกันนะครับ
วิดีโอที่สองนะครับเพื่อจะได้สะดวกสบายนะครับในการลงเฟซต่างๆนะครับ
มาวันนี้นะทำบุญวันนี้
ไปลงสองช่องช่องทางนะครับทั้ง Facebook และก็ช่อง YouTube นะครับ
ก็คิดว่าจะได้บุญ รวมกันนะครับ และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษนะครับ
Facebook พระมหาดิศักดิ์มีแก้วนะครับ YouTube ก็พระมหาดิศักดิ์มีแก้วเหมือนกันนะครับนี่
ที่เสียชีวิตไปแล้วในส่วนนี้ด้วยนะครับ
เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอ
อุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อสมพงษ์
ที่หนึ่งไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ